เอาเลยครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกมเศรษฐี Meta World สองกันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับผมได้ทำการรวบรวมวิธีการหาเพชรฟรีและก็ทองนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีทุกท่านนะครับว่าในตัวเกมเนี่ยมีแหล่งในการหาได้จากไหนกันบ้าง และไอเพชรที่เราได้มาเนี่ยเราจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดจะแลกคริสตัลในการประมูลอสังหา หรือว่าจะเก็บไว้ซื้อแฟชั่นปกติของเรา ก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครับ รบกวนฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการหาเพชรกันเลยนะครับ ในส่วนแรกที่เราสามารถหาเพชรฟรีได้นะครับทุกคนนั่นคือจากการที่เพื่อนๆ level up นะครับ ยิ่งตัวละครเพื่อนๆ level up แต่ละเลเวลครับ ปริมาณที่เพื่อนๆจะได้รับเพชรเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ในช่วงแรกๆ อาจจะได้เพชรอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆอะเลเวลสูงขึ้นไปอีกครับ สิบ ขึ้นไปจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เพชรขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไล่ตามลำดับตามนี้ ซึ่งวิธีที่จะทำให้เพื่อนๆอัพเลเวลได้ครับ ก็คือการที่เพื่อนเนี่ยต้องทำการเล่นเกมในแผนที่ก่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็น map ต่างๆครับ ตั้งแต่ Rookie Amateur Pro หนึ่ง Pro สอง Expert หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆครับ ที่เพื่อนๆเล่นตรงนี้แล้วชนะมากขนาดไหนครับ หรือว่าชนะบ่อยเท่าไหร่ ปริมาณที่ อี เอ็กซ์ พี ที่เราจะได้รับก็จะเพิ่มมากขึ้น และจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย level up ได้ง่ายขึ้น และจะได้รับมาจากตรงนั้นนั่นเอง ในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองนะครับนั่นก็คือการไปทำ part Meta World ซึ่ง part Meta World จะแบ่งออกเป็นสอง part เนาะสำหรับ part ทั่วไปแล้วก็ part พรีเมียมในส่วนของ part พรีเมียมปริมาณเพชรก็จะได้มากกว่า part ทั่วไปแน่นอน แต่ใน part ทั่วไปครับถามว่าเราได้รับเพชรไหมเราได้รับนะครับทีละห้าเพชรไปเรื่อยๆเนาะตามลำดับเพชรห้า สิบ ยี่สิบ ไล่ลงไปเรื่อยๆจนกว่า part จะเต็มนะครับเลเวล pass สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ เนาะซึ่ง part เนี้ยได้จากการทำอะไรบ้างครับก็คือเชื่อมต่อเกมครับคุณจะได้รับ สิบ point เล่นเกมจะได้รับสอง point อันนี้วิธีได้รับ point เนาะ แล้วก็วิธีการแบ่ง pass ธรรมดาครับ ประเภท pass เนาะ pass ทั่วไปวันธรรมดาได้รับ ยี่สิบ point แล้วก็วันสุดสัปดาห์ครับจะได้รับ สี่สิบ point ส่วน pass พรีเมียมจะได้รับแบบไม่จำกัด ก็คือผู้เล่นสายฟรีครับ วันธรรมดาคุณจะได้วันละ ยี่สิบ point เท่านั้นนะครับ แล้วก็สุดสัปดาห์ช่วงเสาร์อาทิตย์จะได้อยู่ที่ สี่สิบ point ก็คือสองเลเวลนะครับ ตามเลเวลด้านบนเนาะ ส่วนถ้าใครเติมก็จะได้รับเรื่อยๆตามเกมที่คุณเล่นไปนั่นเองนะครับในส่วนของ pass นะ step ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ mission พิเศษครั้งที่หนึ่ง ในส่วนของ mission พิเศษนะครับก็คือการที่เพื่อนต้องทำภารกิจให้ครบนะครับ ต้องบอกเลยว่า mission พิเศษเนี่ยเป็นจุดที่เพื่อนๆจะได้รับเพชรค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับพร้อมโกด้วยนะทุกคน ในส่วนนี้ครับคุณจะได้รับชิ้นส่วนตามเงื่อนไข อันดับแรกครับคุณจะทำ mission ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับ สามร้อย เพชร ซึ่งแต่ละ mission ที่ต้องทำครับคุณจะได้รับโกได้การ์ดแล้วก็ได้ตั๋วสุ่มต่างๆครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย ก็แบ่งไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คชื่อ สิบสี่ วันนะครับ ชนะสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ เกม เปิด Channel นะครับ ก็เปิด Expert สอง ได้ครับ คุณจะได้รับอีก ห้าหมื่น โก การอัปเดตตัวละครครับ ก็คืออัพ หกสิบ ครั้ง ก็จะได้รับตั๋วตามนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นภารกิจกิจกรรมช่วงต้นนะครับ ถ้าทำครบทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสำหรับผู้เล่นใหม่ step ที่หนึ่ง คุณจะได้รับอยู่ที่ สามร้อย เพชรครับ ซึ่งเพชรเนี่ยสามารถแลกเป็นคริสตัลอัตรา หนึ่งต่อสิบ ได้นะครับ ซึ่งมันได้เยอะมากๆนะเว้ยทุกคน แล้วเราสามารถเอาเพชรพวกเนี้ยไปทำการประมูลอสังหาเพื่อทำกำไรในอนาคตได้เหมือนกัน step ต่อมาครับที่เพื่อนๆจะสามารถได้รับเพชรไปนะครับที่อยู่ในหน้าต่างของผลงาน ผลงานก็จะแบ่งออกเป็นหลากหลายผลงานมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดฝึกหัดทั่วไปเล่นเกม แล้วก็อสังหา ในส่วนอสังหาอาจจะต้องตัดทิ้งนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการที่เราต้องซื้ออสังหาให้ได้ก่อนเนาะถึงจะสามารถได้รับเพชรไป ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายเติมมันก็จะง่ายไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ในส่วนที่เพื่อนๆสามารถทำเก็บได้ง่ายครับ ก็จะเป็นในส่วนของการฝึกหัดหรือว่าฝึกฝนนั่นเอง โดยที่ระบบในตัวเกมครับ มันจะมีการสอนส่วนใหญ่บางคนจะนิยมข้ามหรือว่าลัดไปเลยใช่ไหมครับ แบบว่าไม่ได้เรียนรู้อะไรนะครับ ซึ่งในจุดนี้ครับ แนะนำว่าให้กลับไปทำภารกิจในส่วนนั้นนะให้ครบครับ เพราะว่าบางภารกิจครับได้ทั้งโก และก็บางภารกิจได้ทั้งเพชรไปด้วย ซึ่งโหมดฝึกสอนเนี่ยจะถูกปลดขึ้นมาเรื่อยๆตามเลเวลที่เราทำการปลดเนาะ หรือว่าทำการปลดตาม map ถ้าตอนนี้ผมอยู่ที่ Expert หนึ่ง นะครับ ผมก็จะมีโหมดอีกแบบหนึ่งก็จะสอนไป ไป Expert สอง มันก็จะสอนอีกโหมดหนึ่งไป แชมเปี้ยน สอง สาม มันก็จะมีโหมดฝึกสอนต่างๆ แตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนโหมดฝึกสอนถ้าเราไปเรียนรู้ก็จะได้รับของรางวัลไปนั่นเอง ซึ่งตาม map มันก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ในส่วนของการฝึกฝนหรือว่าฝึกสอนใน map นั่นเอง เมื่อเราทำเสร็จนะครับ ในส่วนของโหมดฝึกสอนเนี่ย คุณก็จะได้รับเพชรไปเลย ซึ่งมันอยู่ที่ สามสิบสี่ทับสี่สิบแปด นะครับ จะปริมาณเพชรก็อยู่ที่ ห้าสิบ เพชร ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะ ก็คือเติม สามสิบห้า บาทได้แค่ สิบเอ็ด เพชรเอง ก็สามารถไปทำเก็บตรงนี้ได้นะครับ นี่ตัวสุ่มก็มีนะ อย่าลืมไปทำด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาครับ ในส่วนของทั่วไป ทั่วไปนี้อาจจะยากหน่อยเนาะ ขึ้นอยู่กับภารกิจที่เราต้องเจอ มันจะแบ่งโซนได้อย่างชัดเจนเลย ในส่วนของกาชา ส่วนเพชร ส่วนแฟชั่น มีเพชรที่เพิ่มมากขึ้น เราก็กดไปดูครับว่าเงื่อนไขที่เราต้องทำคืออะไร ก็คือเทคนิคของนักลงทุนเลเวลสาม บรรลุนักลงทุนระดับ B นะครับ คุณก็จะได้รับเพชรเพิ่ม ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นนักลงทุนระดับไหนนะครับ นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม สถานการณ์การลงทุนนะครับ อันนี้ระดับ C ก็คือคุณต้องลงทุนทั้งหมด หนึ่งหมื่น เพชร เพื่อเป็นระดับ B ยิ่งระดับที่สูงขึ้นครับ จะมอบเงินลงทุนให้เราตามจำนวนเนาะ ถ้าเป็นแบบสายฟรีจริง คุณจะได้รับแค่ถึงระดับ C บวก ที่จะได้รับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เพชรครับ แล้วก็สามารถเติมโกได้ฟรีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย โกต่อเนื่อง สาม ครั้ง จำนวนอสังหาก็จะเป็นเหรียญของคริสตัล และก็จำนวน Ethereum ที่เราสามารถแลกได้ต่อวันก็คืออยู่ที่ ห้า Ethereum นะครับ ถ้าสูงขึ้นปริมาณการแลกก็จะมากขึ้นในส่วน B ลบจนถึง A บวกอ่ะจะเป็นของการลงทุนเพชรแล้ว อันนี้เราก็ตัดไปเนาะสำหรับสายเติม เราเป็นสายฟรีก็เล่นแค่โซนด้านบนประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นระดับการลงทุนของเรา step ต่อมาครับนั่นคือวิธีการหาโกกันหน่อยละกัน โกในที่นี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยโกผมได้มา สองสาม แสนยังไงก็เหลือๆแต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อทุกคนไปเล่นเกมใน map นะฮะถ้าไปเล่นในลีกที่สูงเงินลงทุนที่สูงขึ้น โอกาสที่เราจะเสียทองเนี่ยก็มากขึ้นตามไปด้วยเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการลงทุนแบบ ห้าพัน ต่อ ห้าพัน แล้วเวลาเราชนะเราจะได้อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน โก ซึ่งวิธีการหาโกในจุดนี้ครับในกรณีที่เราเล่นหมดแล้วแนะนำว่าถ้าเหลือเงินติดตัวเล็กๆน้อยๆครับไปเล่นในโหมดที่หนึ่งก่อน โหมดที่หนึ่งเก็บแล้วก็ไปโหมดที่สองโหมดที่สามจนมาถึงระดับโปรที่ผมมองว่าเป็นจุด play safe ที่ดีที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่ ที่กำลังแบบฝึกฝนหรือว่ากำลังจัด deck การ์ดอยู่นะครับ play safe สุดก็จะเป็นโปรสองแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณเชี่ยวชาญแล้วคุณค่อยไป Expert หนึ่งได้นะครับหรือว่า Expert สอง ที่ใช้ปริมาณเยอะ ชนะคุณก็ได้กลับคืนมาเยอะ แต่ถ้าแพ้คุณก็เสียไปประมาณ ห้าหมื่น โกนะครับแล้วก็จะได้ถ้วยเยอะขึ้นด้วยนะฮะยี่สิบ ถ้วย ชนะบวกยี่สิบ แพ้ลบสิบแปดนะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขการเล่นก็คือล้มละลายบรรลุ point line victory แล้วก็ triple victory ก็คือระดับมันก็จะ มากขึ้นรูปแบบเล่นก็จะมากขึ้นไปด้วยนะครับ อย่างต่อมาครับจะอยู่ในส่วนของ Meta Island Meta Island นี้ก็คือการที่คุณไปสร้าง เมืองใน Meta ของตัวเองหรือว่าใน map ของตัวเองนะครับทำให้จำนวนมูลค่าอสังหาของคุณเนี่ยมากขึ้น ยิ่งมูลค่าอสังหาของคุณมากขึ้นเท่าไหร่ครับปริมาณโกที่คุณจะได้รับต่อการเช็คอินแต่ละวันก็จะได้เพิ่มขึ้นไปด้วย ซึ่งตอนนี้นะครับมูลค่าอสังหาผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน เนาะซึ่งอยู่ในหลักเกณฑ์ของ หมื่น โกที่ผมจะได้รับต่อวันอยู่ที่ สี่สิบ ถ้าคุณจะได้รับโกวันละ สามหมื่น คุณจะทำให้มูลค่าอสังหาของคุณเนี่ยอยู่ที่ สิบ เอ็ม ซึ่งวิธีการเพิ่มมูลค่าอสังหาครับก็คือจุดนี้นะฮะ คลิกเข้าไปจุดใดจุดหนึ่งครับซื้อพื้นที่ตรงนั้นโดยการลงทุน หนึ่งพัน โกนะครับก็ซื้อไปเลยให้หมดซื้อหมดนะครับอันนี้ซื้อให้หมดเลย เมื่อเราซื้อแล้วนะครับจากนั้นจะเป็นการก่อสร้าง คุณก็เลือกคอนโดที่จะสร้างได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะประเมินมูลค่าอยู่ที่ สี่ร้อยจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย โกนะครับก็กดสร้างไปได้เลย การก่อสร้างจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน โก ก็สรุปแล้วคุณจะเสียประมาณ สองพัน โก ซื้อ หนึ่ง แล้วก็สร้างหนึ่งนะครับก็เป็นการลงทุนเนาะ ปึ๊บอ่ะก็จะทำการสร้างไป ในกรณีที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ อสังหาก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะมีบอกนะครับว่าราคาประเมินอสังหาปัจจุบันอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ซึ่งผมลงทุนไป สองพัน โกเนาะ ผมจะได้ราคากำไรอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เราสามารถอัปเกรดได้ครับ เพราะอสังหามันจะมีการอัปเกรดระดับของตัวด้วยนะว่าจะได้อยู่ที่ระดับไหน ยิ่งระดับสูงขึ้นครับ ก็จะยิ่งดีนะครับ แต่ก็บอกเลยว่า ยากอยู่นะ แอบยากอยู่ ติดเลเวลสี่แล้ว สี่ไปก็ไปห้า นี่สี่อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปห้า อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็พยายามทำทุกหลังให้มันสูงขึ้นเนาะ จะทำให้มูลค่าอสังหาของเราเมื่อกี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็จะขึ้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ยิ่งทำมูลค่าอสังหายิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ครับ ปริมาณโกที่คุณจะได้รับก็จะถูกเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการหาเพชรฟรีภายในเกมพร้อมโกต่างๆที่เราสามารถนำมาหมุนเวียนใช้จ่ายภายในเกม แล้วก็นำไปเล่นด่านเนี่ยได้มากขึ้น ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมพบเจอเนาะ ส่วนใครมีวิธีอื่นที่ผมไม่ได้พูดใน part นี้ครับ สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะสำหรับ part นี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ